ให้พึ่งตนพึ่งทาอานนท์เราได้กล่าวเตือนไว้ก่อนแล้วม่ใช่หรือว่าความเป็นต่างๆความพัดพลาดความเป็นอย่างอื่นจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นย่อมมีอานนท์ข้อนั้นจักมาแต่ไหนเล่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วเป็นแล้ว อันปัจจัยปรุงแล้วมีความชำรุดไปเป็นธรรมดาสิ่งนั้นอย่าชำรุดไปเลยดังนี้ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่มีไม่ได้อานน์เปรียบเหมือนเมื่อต้นไม้ใหญ่มีแก่นเรืออยู่ส่วนใดเก่าคร่ำรลากว่าส่วนอื่นส่วนนั้นพึงย่อยยับไปก่อน ข้อนี้ฉันใดอานน์เมื่อภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่มีธรรมเป็นแก่นสารเหลืออยู่สารีบุตรปรินิพานไปแล้วฉันนั้นเหมือนกันอานน์้้อนั้นจักได้มาแต่ไหนเล่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วเป็นแล้วอันปัจจัยปรุงแล้วมีความชำรุดไปเป็นธรรมดา สิ่งนั้นอย่าชำรุดไปเลยดังนี้ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่มีไม่ได้อานนนฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายจงมีตนเป็นปฏิบีมีตนเป็นสาระไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสาระจงมีทมเป็นปฏิบี์มีทมเป็นสาระ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะอานอนท์ภิกษุมีตนปฏิบีมีตนเป็นสารณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะมีธรรมเป็นปฏิบีมีธรรมเป็นสารณะไม่เอาสิง่งอื่นเป็นสารณะนั้นเป็นอย่างไรเล่าอานอนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นกายในกายเนืองเนืองอยู่ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายเนืองเนืองอยู่พิจารณาเห็นจิตในจิตเนืองเนืองอยู่พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายเนืองเนืองอยู่มีความเพียรเผากิเลสมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติพึงกำจัดอภิชาและโทม,มนัสในโลกออกเสียได้อานนท์ ภิกษุอย่างนี้แลชื่อว่ามีตนเป็นปฏิบมีตนเป็นสารณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะมีธรรมเป็นปฏิบมีธรรมเป็นสารณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะเป็นอยู่อานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตามจะต้องมีตนเป็นปฏิบ มีตนเป็นสารณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะมีธรรมเป็นปฏิศมีธรรมเป็นสารณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะเป็นอยู่อานอนนภิกษุพวกใดเป็นผู้ใกล้ในสิกขาบทภิกษุพวกนั้นจะเป็นผู้อยู่ในสมณะอันเลิศที่สุด